นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องเธอนะครับ วันนี้ที่เรา จะมาทำอะไรกันก็ไม่รู้ไม่รู้แต่แป๊บนึงก่อนที่เราเกิดมาอยู่ตอน ผมเกิดผมได้เจอแฟนทอม ที่เป็นพวกโหพาตาลุยของผม เฮ้ยทุกคน มาแล้ว เวลาแน่จริงไม่ยอมมาเลยครับทุกคนใช่ไหม อืมผมมีของอัพที่อยากถือ เฮ้ยแฟนทอมกลัวผม เฮ้ยแฟนทอม อยู่ไหนแฟนทอม หัวแฟนทอมไม่เจอเลยทุกคน เอ้ยนะเห็นไหม แฟนทอมปกติจะบินอยู่มานี่นะว่า อยู่ไหนน้องแฟนทอมเอ้ย อ่า เกือบตายไม่ถึงกับเกือบตายครับไม่ตายครับตอนนี้ แค่นี้ถือว่าเป็นเรื่องจิ๊บๆสำหรับผม ผมรู้สึกเออมัน อ๋ออันนี้ผมก็ได้สร้างมาแล้วนะครับอันนี้ เอ๊ะ อ๋อมีคนใช้สร้างแล้ว อ๋อ โอเคไม่จะได้จะได้ ผมมีกันไม้ ได้อยู่นะคะ ไปกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นกล่องเก็บของธรรมดาธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวที่ผมว่าไปเลย
Bed is too far away.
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 อ่ะ ยังไม่มืดเลยอะทุกคนอ๋อ มืดแล้วเราก็จะหลับกันต่อเลย ฮะ คนนี้ตกอยู่อีกเหรอ ฮะพวกซอมบี้ ใครทำผมผมทำกับสามร้อยล้านเท่า ฮะ นั่นเก่าเหรอ <laughs> ผมนึกว่าเก่าทุกคนเก่ามาจากไหนวะ นั่นก็ถึงเวลาที่ผมต้องการน้องแตงโม ถึงเวลาเก็บผลผลิตแล้วนะครับ อ๋อผมลืมบอกไป อ่าผมลืมจะบอกทุกคนว่าผมจะเก็บผลผลิตยังไงล่ะเนี่ย ของเทพผมอยู่ไหน นี่ ของเทพทุกคน ใครๆเขาก็มีของเทพเพราะผมมันเทพไง เดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดูผมมีชูเคนอยู่ หนึ่งแพ็ค อืม ใช้ได้ดีเลยทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะโตไวๆนะพวก <coughs> โอเคโตไวๆนะคะ เพราะว่ามันโตไวๆเสร็จพวกเราก็จะไปกันเลยชุกบอสที่ผมต้องการ มาแล้วลูกจ๋าจะบอกว่าที่หนูอยากได้อ้าว เอ๊ะผมอยากเก็บของอะไรมันก็เป็นที่เก็บของของผมบ้าง ในอนาคตผมนึกว่าผมจะไม่ทำ คิดไปคิดมาผมไม่เอาเลยทุกคน ผมจะไม่ทำไอ้นั้นผมจะไม่ทำโลโก้ช่องละ อยากเกิน แต่วันนี้ผมจะมาทำอย่างอื่นกันนั่นเองเดี๋ยวพวกเราค่อยทำฟาร์มมันกันเราต้องเก็บของที่มันสมควรโอ้ ของที่มันสำคัญพวกเราก็จะเก็บเอาไว้เพราะมันมีค่ายิ่งกว่าหัวใจ เราไม่รักเขาแต่เรารักเธอเอ้ามีกันด้วยเอ้าอะไรเนี่ย อืมเธอไม่มีใจให้เราแต่เรามีใจให้เธอเอ้าอะไรเนี่ยผมสงสัย ผม สมมติว่าผมมีใจให้เธอแต่เธอไม่มีใจให้ผมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมผมไม่เข้าใจอะครับอะไรนะอืมงั้นผมไปแล้วทุกคน ผมขี้เกียจคุยแล้ว ขี้เกียจไปละผมจะมาดู อ่ะ เมื่อกี้ผมปิดที่สุดแล้วนะ อ๋อลาพิษหมดพอดีผมลืมลาพิษคน ไหนดูตรงนี้มัน ปุ๊บ อู้ เดี๋ยวผมจะไอ้นี้ดู เฮ้ย อ่ากระโดดนิดเดียวทุกคน มันต้องโชคร้าย ผมจะทำดอกของให้ดู อ้าว เร็วเกิน อืม โอเคนะแล้วก็ จะไปทำสิ่งที่เราที่สุดสิ่งที่เราเคยทำมาไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอก แป๊บทุกคนพวกเราขอเกิดมันเกิดอุบัติเหตุอ้าว ฮะชิว โอ้เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นทุกคน ผมเพิ่งรู้ว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเฮ้ยหมาป่ามากัดแกะอ้าเจ้าหมาป่าเอี้ยเอี้ยหมาป่าตายแล้วทุกคนผมเป็นคนช่วยแต่แกะตายแล้ว ฮะชิว อืม เนเจอร์ของผม วันนี้ขอแลกหน่อยนะลุงเออ ขอโทษขอโทษขอโทษ อ้าว โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ เนี่ย ข้าวเหรอ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้ลุง อ๋อได้เลยนะรีบไปจัดมาเลยพอดีลุงไม่มีของจะขายกันอยู่แล้วไหนรีบเอาของมาแลกกับลุงเร็วได้เลยครับลุง อืม ไอ้ ลุงเนี่ยช่างใจร้ายอืมอย่าไปถือสาลุงเขาเลย เอ๊ะ ตรงนี้ ดูแปลกๆไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำก็ ฮะชิ เสียงอะไรอะ วันทูฟี่ยา โอเคนะครับ ผลผลิตก็ได้เยอะ มากเลยนะครับทุกคนอันนี้ไปแลกกับลุงได้ดีไหมอ่ะ เดี๋ยวพวกเราก็ต้องแลกคือข้าวไม่ให้มันเปล่า เก็บไปเผื่อเผื่อเผื่อลุงต้องการทุกคน เดี๋ยวลุงต้องการใครสักคนอยู่เป็นเพื่อนอืมเอ้ยเดี๋ยวก่อนลุง รับจ้างอยู่เป็นเพื่อนหรือเปล่าผมก็อยู่เป็นเพื่อนลุงแล้วคอยฆ่าลุงอยู่ตลอด เออเออเป็นสิ่งคลาสสิก basic basic ที่ใครใครก็ทำกันในการปลูกข้าวปลูกเนื้อปลูก ปลูกข้าวปลูกเนื้อปลูกผักมันมันไม่เกี่ยวปลูกเนื้อนั่นก็คือการทำฟาร์มผักเอ้ย ทำฟาร์มสัตว์นั่นแหละทุกคนพอดีผมพูดผิดพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ เลยจะเบอร์เบอร์นิดหน่อยพอดีไม่ค่อยสบายไม่ต้องมีคอนเทนต์ทำผมคงไม่มีคอนเทนต์ทำมากกว่าพูดผิด ไว้ก่อน ผมว่าผมไม่รอดแล้วทุกคน เราต้องเก็บกันอีกเยอะ โอ้ ได้ของเน่าเสียด้วยมันฝรั่งเน่า ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ไม่ถูก พอพี่มีโลก โอ้ย โอ้ยไหนผมบอกว่าตายแล้วแต่ตอนนี้อ่าเก็บง่ายกว่าอีก ผมขอเมล็ดข้าวเมล็ดเมล็ด โอ้เมล็ดเมล็ดโอ้เมล็ดข้าวมีเยอะจังทุกคน ดูก่อน หนึ่งผมจะทำ ฮะชื่อ เออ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  โอเค ตอนนี้พวกเราก็ปลูกได้สบายแล้วเดี๋ยวผมก็ทำยังไม่เสร็จ ฟาร์มนี้ผมพวกเราก็ได้ทำเสร็จแต่ตอนนี้ผมไม่ได้พูดเพราะว่ามันเสียงดังผมเลยอัดแบบไม่มีเสียงแล้วเพิ่มเสียงไปแล้วก็ตัดต่อไปนิดหน่อยเพิ่มความเร็วนิดหน่อยนะครับ ก็หวังว่ามันคงไม่ได้ทำให้ผู้ชมเบื่อกันหน่อยนะครับพอดีผมไม่ได้พูด ถ้าผมไม่ได้พูดก็หวังว่าคงไม่เบื่อกันนะครับ โอ้ ผมรอกินมาตั้งนานเลยทุกคน อืม อะไร โอเค ได้อยู่ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เอามาเล็ดผิด ผมรู้สึกหาคอนเทนต์ทำไม่ค่อยได้ ถ้าผมรู้แล้วผมมีหลายช่องเลยที่หาคอนเทนต์ทำง่ายง่ายสุดซึ่ง นี้ก็ได้เก้านาทีแล้วนะครับ ผมก็พูดอะไรไปได้ ก็เพราะว่าสิ่ง basic basic เขาก็ทำกัน โอ้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ปูอ๋อ ไม่มีอะไรทุกคน ผมไม่บอกว่าเป็นความลับ ทุกคนมีความลับ ความลับมีค่า ใครเคยได้ยินบ้าง ใครเคยได้ยินบ้าง เฮ้ย เออ ผมไม่เอาหัวผมตรงนั้น ผมจะไปแลกกับลุง ลุง ผมต้องการเงิน เงิน ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่ทันได้สักเงิน เฮ้ย ลุงอยากออกนะ ใครไม่อยากออก เอ๊ะ อันนี้ไว้ทำอะไร กดเข้าไป อ๋อ เอาไว้ทำอะไรทุกคน ผมไม่เข้าใจ ไหน ผมไม่เอาละ ลุง มีคนเริ่มอาชีพใหม่นะทุกคน ผมไป อะ ผมไม่มีแครอททุกคน งั้นผมจะทำให้เขาจำได้เองนะครับ ด้วยการ โอ้ย ผมไม่อยาก ฆ่าใครละ หมายถึงว่าไม่อยากเกิดอุบัติเหตุแล้ว จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ผมรู้ว่า การทำความดีก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกัน อย่าให้ข้าต้อง เออ ทำอะไร แป๊บนึงทุกคนผมขอดูพ่อค้าคนอื่นมาขายรับแหละ โอ้ สติ๊กเหรอพวก ผมเพิ่งจำได้มีพ่อค้าคนหนึ่งรับขายรับเอาสติ๊ก ผมจะเอาสติ๊กไว้ได้มากที่สุดที่พอจะทำได้ นั่นเหรอคุณ ผมจะไปตัดไม้เอานะครับ
แต่วันที่สงสัยว่าไม้พวกเราหายไปไหนทุกคนก็อยู่ที่นี่นะครับว่าสร้างมาจากอะไร
ใช่ ไม้ผมหายมาจากเจ้าพรีเซนเตอร์ ผมสร้างพรีเซนเตอร์ง่ายๆไม่ใหญ่เกิน เพราะถ้าใหญ่เกินผมกลัวว่ามันจะไม่พอด้วย เรื่องเสียงฟ้าคำควร วงจรก็สร้างยากนิดหน่อย ผมเตรียมของมาใช้เวลาเป็นปี เป็นปีนานเกินทุกคน โอ้ ผมชอบเป็นหมกแล้วเนี่ย ฮะ เอ๊ะ อ๋อ นึกว่าไม่มีสปริง ไปไกลดี เอ๊ะ เอ๊ะ ต้นไม้นี้ อ่ะ พวกเราเข้ามาทำไม ใช่ เข้ามานอน พวกเราไม่ได้เข้ามาหาอะไรกันที่นี่ เรารู้สึกง่วงนอน ไม่ห่วง หมายถึงห่วงในเกมไม่ใช่ห่วงในจริง แต่ผมก็รู้สึกห่วงๆอยู่เพราะพอดีนี้มันก็ ตัดไปเอาตีสามผมตื่นมา ไม่ผมนอนไม่หลับเลยหาคอนเทนต์ทำ เพื่ออาจจะเป็นประโยชน์กับช่องผมในอนาคต ใครก็ได้ช่วยติดตามพ่อผมเพิ่มทีผมต้องการมีพันซับหมื่นซับแสนซับ ตื่นมาผมก็ไม่ได้หวังอะไรมาก ผมมองเข้าไป บอกว่า ทุกคนก็เห็นกันใช่ไหมครับ ว่า ผมมี หัวคมอยู่ แต่ผมไม่เอา หัวคมที่ว่าก็คือ ผมมีของผมมีกองอยู่มีของอยู่ต้องเยอะแต่ไม่เอาใส่ งั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับครับ